ไป,ไปเที่ยวไบรตนันกันค่ะทุกคนไปดูรถโชว์นะคะวันนี้เขามีรถมาโชว์นะคะรถสวยๆเก่าๆเราจะไปเที่ยวกันอากาศดีมาก ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปดูรถโชว์กันนะคะที่เมืองรอยตันนะคะทุกคนก็จะมีทะเลด้วยนะเดี๋ยวไปดูทะเลเพียงกฤิบกันมาเที่ยววันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะอากาศดีวันนี้แดดออกนะคะทุกคนอากาศดีดีขับรถเปิดลังคากแลดียคบฟิว เอเวนเป็นไงบ้างลูกยัง c h ư แฮย์เยอแย์สก่รองแฮร์นี่จะแฮร์ค่ะเอเวนต้องตัดผมแล้วคัผมยาว วเย่เคีคัมมิ่งดาลิงเดสวคนะัมมคัมมอ้สวยมากสวยทุกคันมีแต่รถสวย,สวยรุ่นแบบ หายากทั้งนั้นเลยนะรเกา่ากล้ันนี้เล็กๆกับเล็กๆกระทัดลัดลูกเซนเดอะวันที่ก็เดอะโมเดลเดอะั สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองไบรตันนะคะทุกคนเรามาเที่ยวไบรตันมาดูงานโชว์มาดูรถโชว์นะคะแล้ววันนี้อากาศก็ดีมากคนก็เยอะมากเลยนะคะทุกคนนะคะเป็นงานโชว์รถนะคะทุกคนที่อยู่ริมชายหาดนะคะนี่อยู่ริมชายหาดติดชายหาดก็จะคนเยอะมากๆก,ก็จะมีเครื่องเล่นของเล่นนะคะทุกคนมีร้านอาหารด้วยนะคะ มาร์กนั่งรถไฟมานะทุกคนวีสเตียร์ซีเวทมาร์กมาร์กไปจอดรถไกลมากค่ะ <laughs> ทุกคนดูนั่งรถไฟเล็กมา ทำอะไรกันใน2สองคนเนี้เปลี่ยนกล้องเปลี่ยนเลนกล้องมาเขาเปลี่ยนเลนกล้องนะคะทุกคน สวยทุกคันเลยนะคะทุกคนคันนี้เขาเขียนว่าเซลไม่รู้เซลจริงหรือเปล่าดูค่ะทุกคน ถ่ายทุกคนดูแบบโอ้โหสวยมากมมมมมสวยๆทุกคันเลยค่ะทุกคนโอ้โหดู ข้างในนะคะมีที่วางแก้ววายด้วยมีโต๊ะมีที่วางแก้ววายด้วยสวยมากเลยทุกคนดู Beautiful. Sign. What do you have the coaches, oh, sorry, sorry. It's all here, you can see everything. So there's your air filter everything else. The engine very really clean, huh? Oh yeah, yeah. It's all they keep it clean all, all the time. Probably back to This was the Boy Racer car. This was these wings. You bought one of these because you wanted to see you. You wanted people to know what you've got. <laughs> that's nice yeah. They open the show yeah. engine inside. <inaudible> สวยมากทุกคนเหมือนในหนังเลยดูดูค่ะทุกคนสวยมากประทับใจมา เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันนะคะตรงนี้ที่รถเข้ามาจอดกันทั้งหมดโอ้นีรถไฟเล็กด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะตรงนี้เขาไม่ให้คนเข้าไปดูข้างในนะคะเพราะว่าเขาเขาให้ดูข้างนอกค่ะเขาให้ยืนดูข้างนอกนะคะเดินดูยืนดูข้างนอกค่ะข้างในนี้จะมีแต่รถที่แบบสวยๆแล้วก็เก่าๆ เยอะมากเขาเอามาจอดโชว์ให้คนดูนะแต่ให้ดูแดดข้างนอก One must have been, Hello, sir. So what's your name? Steve. Nice, Steve. What a beautiful car. You had a good well, run down. I bet you've been getting the look. Really. Okay, we're breathing. You'll be fine. What a fantastic car. What a fantastic noise. Get yourself a belly rub for And now I can eat my ice cream. Obviously, my priority is to do great, news. fantastic. News. fantastic news. ที่แต่รถสวยๆเขาทุกคนแล้วดูบรรยากาศนะคะทุกคนคนเยอะมากตามหามากับลูกแล้วนะ very beautiful oh beautiful ค่ะ On the way down here Because I remember when I had my jet. so I, I a save up to go out for a drive. <laughs> <laughs> that or the shadow, Sorry. I didn't mean, still some <laughs> a And if I tickled it, I got about 40. Those extra four, not really worth it. If you're going to spend that kind of money, spend it wisely with fun. Anyone want to eat an ice cream? ครั้งแรกนะคะทุกคนที่เรามาดูงานโชว์รถนะคะสวยมาก ือ b e beautiful very รถคันสีเหลืองเขาบอกว่าติดป้ายขายนะคะทุกคนมีคนเขาพูดกับา้าืามกี้เขาพูดเซลนะคะทุกคนเธอซื้อรถคันนี้ได้นะคะติดป้ายเซลเขาบอกนี้นะทุกคนถ้าสามีปัญญาซื้อรถคันนี้นะสามซื้อบ้านแล้ว <c oughs> ขอซื้อบ้านก่อนซื้อรถนะ <Personal product. S 1> ทุกคนซื้อบ้านหลังใหญ่ๆนะ <c oughs> สวยมาก